ไม่มีรถล่ะเราไม่มีคนผ่านล่ะเฮ้ยเราบางคนแบบว่าอยากมาแต่ไม่มีตังค่ารถทำไงอ่ะ เอางี้ค่ะทุกคน ด้วยการปัญหาในหัวของคุณต่างๆเหล่านี้มันจะจบได้นะคะถ้าอีฉันเหมารถให้พวกคุณไปฟรีค่ะกรี๊ดกันไหมคะทุกคนคะตอนนี้ฉันได้ติดต่อรถนะคะเป็นรถที่เกรด A รถชั้นหนึ่งรถปรับอากาศรถมีคาราโอเกะรถของพี่ผาค่ะทุกคนนะคะครูได้เหมารถของพี่ผาไว้เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะนัดเจอกันที่กรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะนั่งเครื่องคุณจะอะไรนั่งเกวียนหรือคุณจะนั่งขี่ควายคุณไปเจอกันที่ กรุงเทพเดี๋ยวเราจะบอกจุดอีกครั้งหนึ่งนะคะเราจะให้ทุกคนลงชื่อค่ะว่าใครนะคะจะนั่งรถปรับอากาศนอนหลับไปสบายๆหรือร้องคาราโอเกะไปจนถึงที่นะคะฟรีค่ะทุกคน นะคะตอนนี้เราเหมาไว้แล้วหนึ่งคันถ้าคนมันมากนะคะโอ้ยคนที่จะนั่งไปเกือบร้อยนะคะทุกคนไม่เป็นไรเราเหมาให้เป็นสองคันไปเลยค่ะนะคะเราเหมารถปรับอากาศคันใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มนะคะให้คุณนั่งไปฟรีๆสบายๆเลยค่ะสองคันเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่ะลงชื่อนะคะใครที่นั่งเครื่องมานะคะคุณเดี๋ยวเราไปจับพิกัดกันว่าเราจะไปรับที่กรุงเทพมหานครเพียงสองจุดเท่านั้นนะคะส่วนใครที่อยู่รายทางระหว่างบ้านพี่ผาพี่น้องมานะคะสามารถแจ้งเข้ามาเพื่อให้เขาแวะรับรายทางได้นะคะบริการเบอร์นั้นเลยไม่ต้องไปรอกรุงเทพนะคะถ้าหากว่ารถคันนั้นของเราผ่านนะคะเราจะแวะรับคุณรายทางเลยนะคะแต่รถ จะต้องไปถึงจุดนัดหมายที่กรุงเทพมหานครเป๊ะตามที่เราบอกอย่างเช่นเรานัดเจอพี่น้องเราตีห้าหรือหกโมงรถก็จะต้องไปถึงที่นั่นเพราะฉะนั้นคนที่อยากขึ้นรายทางคุณต้องเผื่อเวลาให้เยอะๆนะคะเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าจะต้องมาเฮ้ยจอดสิบจุดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปถึงจุดนัดหมายกรุงเทพไม่ทันแบบนี้ไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นค่ะทุกคนมีหน้าที่มารวมตัวกันอยู่ที่กรุงเทพแล้วนั่งรถไปฟรีๆเลยค่ะทุกคนจะไม่มีคำว่านะคะไปไม่ทัน และจะไม่มีคำว่าไม่มีตังค่ารถจะไม่มีคำว่าเออตกรถ เพราะในขณะนั้นนะคะอีกวันหนึ่งวันที่สิบเจ็ดเราก็เหมาสองวันเลยค่ะกรี๊ดนะคะเราเหมาทั้งสิบหกและสิบเจ็ดค่ะนะคะวันที่สิบเจ็ดเราเหมาไว้รอพวกเราเลิกเลยค่ะเราจะเลิกกันสี่โมงนะคะโดยประมาณ สี่ถึงห้า โมงแล้วก็จะบอกรถเลยว่าเราจะออกจากโรงแรมไม่เกินกี่โมงเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะมีรถกลับ มาที่กรุงเทพจุดเดิม นะคะใช่ค่ะเราจะไปเป็นคาราวานนะคะแล้วรถก็จะมาส่งที่กรุงเทพมหานครจุดเดิมแล้วส่วนคนที่จะกลับปลายทางเพื่อที่จะไปสู่จุดรถคุณก็สบายก็กลับจุดเดิมเข้าใจนะคะ นี่คือ เราเหมาไว้แล้วสองวันก็คือวันที่สิบหกและวันที่สิบเจ็ดนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะไม่ต้องห่วงเลยว่าโอ๊ยฉันจะต้องเหมารถตู้ฉันจะต้องเหมารถแท็กซี่ฉันจะต้องหารถไปส่งที่จันทบุรีไม่ต้องกังวลเลยค่ะมาอยู่จุดเดียวกันเลยค่ะที่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วเราไปเป็นทีมไม่ต้องห่วงค่าใช้จ่ายค่ะครูจะเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายในการเดินทางให้คุณเอง ส่วนสำหรับคนที่เอารถมาเองอ้าวครู คือแบบหนูเอารถไปเองอ่ะอ้าหนูอยากขับรถไปอย่างเงี้ยนะคะเอาอย่างนี้ทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเฮ้ยมันเหลื่อมล้ำทางสังคมให้แล้วก็ให้ให้สุดนะคะใครเอารถไปเองแจ้งมาค่ะให้ค่าน้ำมันคนละคันละ หนึ่งพัน บาทกรี๊ดนะคะ